สวัสดีครับผม สวัสดี FC และผู้ติดตามทุกคนครับ อยู่กับช่องเต้งตะลอนถ่ายครับ คลิปนี้พามาชม Volvo ครับ นี่เป็นรถพี่เอิร์ธครับนี่คันนี้ถ้าใครได้ดูคลิป ของพี่นนท์นี่จะเจอ รถพี่เอิร์ธอยู่ครับ อยู่ในคลิปพี่นนท์ครับ คันนี้เป็น Volvo 440 ครับคันนี้ นี่โอ้โหหัวใหญ่มากโอ้พี่เอิร์ธมาแล้วครับ <laughs> เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวพี่ <laughs> นี่โอ้หล่อมากครับ โอ้นานๆจะได้เจอกันครับ พี่แกมาวิ่งนครพนมครับ นี่พี่เอิร์ธ
สวัสดีนะครับผม
<laughs> โอ้ขอบคุณครับพี่
ครับผม
<laughs> โอ้โห อ๋อนึกว่าพี่นอนติด
อ๋อ เปล่าเพราะว่า แอร์มันเสีย
อ๋อแอร์รถนี่
แอร์รถเสียก็เลยต้องปั่นเครื่องครับเปิดแอร์บ้านนอน
อ๋อ โอ้
เฮ้ยเปิดแอร์บ้านไว้ก่อน
อ๋อแล้วครับนี่อันนี้เป็น Volvo 440 ครับ นี่ รถพี่เอิร์ธก็มี นี่มีแอร์บ้านด้วยครับนี่ ก็ใช้ไฟ จากเครื่องปั่นไฟนะครับ ก็เหมือนรถพี่หนึ่งเหมือนรถพี่นนท์นะครับนี่ เห็นไหม มีแอร์ ไฮเออร์ครับ ตัวบนอยู่บนหัวเก๋งครับ ก็ใช้ไฟจากเครื่องปั่นไฟนะครับ นี่โอ้สบายเลยครับ นี่ มีแอร์บ้านด้วย ได้งานยังนี่พี่เอิร์ธ
ได้แล้วครับผม
อ๋อ ลงใต้
ได้เลยใช่
เที่ยวนี้ก็ขึ้นเชียงของแล้วพี่
ครับผมขึ้นเชียงของครับ
อ๋อ ครับ คันนี้เป็น เพลาเดียวใช่ไหมพี่
เอาเดียวถึงลมยกล้อครับผม
อ๋อเพลาเดียวถุงลมยกล้อ นี่ อันนี้เป็นเกียร์อะไรพี่ เกียร์ปุ่ม
ไอชิปคีย์บอร์ด
อ๋อ I-Shift คีย์บอร์ด
มาเป็นบอร์ด
อ๋อ ถ้าไม่ได้ไปเชียงของเลยครับ ไม่ได้เจอไปไม่ได้ไปทางนู้นก็ไม่ได้เจอพี่แก
ใช่ครับผมถ้าเชียงของน้ำไม่ท่วมก็ ไม่ได้เจอแน่นอนครับ
อ๋อ <laughs> อันนี้คือถ้าเที่ยวต่อไปนี่ก็คือขึ้นเชียงของ
ใช่ครับผมกลับเชียงของ
อ๋อ
ไม่ได้อยู่
เพราะว่าสถานการณ์ทางนู้นก็ปกติแล้ว
ดีแล้ว กลับมาดีแล้ว
นี่รถแกก็
รถไม่ได้ล้างเลย
ครับ <laughs> พามาชมรอบรถครับ นี่บรรทายก็มีป้าย ของพี่นนท์นี่ <laughs> เห็นไหมของพี่นนท์นนทักนะครับ รถเยอะไหมพี่หน้าด่าน
เยอะมากครับ
โอ้
น่าจะตอนนี้เริ่มเคลียร์ออกหมดแล้ว เพราะว่าเชียงของเปิดปุ๊บก็คันที่กำลังจะขึ้นมาก็ไปนู่นเลย
อ๋อ นี่ครับ โอ้นี่โดนยางระเบิดเหรอพี่เนี่ย
ใช่ครับผมยางระเบิด
<laughs> โอ้โห หงายเลยบังโค <laughs> อ๋อ
ไปหมดเลยแต่เคลมประกันแล้ว กลับไปบ้านนะรอบนี้น่าจะเพราะว่าตอนนี้คือ เขาสั่งลงไปแล้วแต่ผมขอเขาไปบ้านก่อน
อืม
ไปเคลมก่อน
อ๋อ อ๋อระเบิดเส้นนี้เหรอพี่นี่
เออระเบิดเส้นนี้ครับผม
อ๋อเพิ่งเปลี่ยนใหม่เลย
ใช่ครับ
<laughs> โอ้โห
ก็เลยได้เคลมไม่ได้เปลี่ยนเลย
อืม นี่ครับมีน้ำใช้ด้วยนี่โอ้
ใช่ครับผม
ไว้อาบ
ไว้อาบไว้ล้างจาน
อืมดีเลย
ใช่ครับมีล้างจานพร้อมเลย
<laughs> สบายเลยครับมีตู้เย็นครับนี่ ครบเครื่องเลยครับ รถบ้านเคลื่อนที่
ใช่ครับผม
มีเตากงเตาแก๊สพร้อมนะครับ
มีก็มี
นี่ <laughs> นี่ นี่ เพลาเดียวยกล้อครับนี่
อยากได้สองเพลาอยู่ครับ
เยอะแยะ เหรอครับ
สองเพลายกล้ออยากได้อยู่
<laughs> อันนี้ใกล้ใกล้ครึ่งหนึ่งยังพี่นี่
เกินแล้ว
เกินแล้ว โอ้
ขาดอีก2 ปี
โอ้
2 ปีกว่าๆหน่อย
เดือนเท่าไหร่เนี่ยพี่
ผมส่งอยู่48,000ครับ
โอ้48,000นี่คือรวมหัวหาง
ส่งอย่างเดียวก็คือหัว
อ๋อคือหัว
ใช่
หางสด
ครับผม
นี่ครับเป็นตู้45ครับนี่ โดโดมีไตลมด้วยครับ สวยมากเลยครับ อ๋อนี่ไปโดนอะไรพี่นี่
ดอกไม้
อ๋อ
แล้วลมมันตี
อ๋อ
พอวิ่งดอกไม้พอลมมันตีปุ๊บมันแตกสองฝั่งเลย
โอ้โห อ๋อวิ่งเร็วเหรอ
ครับผม
อ๋อ <laughs> นี่ด้านหน้า
ใช่ครับ ในมือกำอยู่90อ่ะ
เหรอครับโอ้
นอกนั้นก็ที่เหลือไป
โห
ยาวๆเลย
นี่นี่ด้านหน้าสวยๆเลยครับนี่หัวสูง นี่ชายแดนแม่สอดครับนี่ รถหล่อมาก เดี๋ยวเราพาไปชมภายในรถ พี่เอิร์ธกัน ชายล่าง
เนี่ยแตกหมดเลยอ่ะ
โอ้
ฝั่งนี้ก็แตกเห็นไหม
แตกร้าวขึ้นไปเลยเหรอ
ใช่ครับ มันจะร้าวไปของมันเองแต่ว่าพอลมมันตีพอแรงๆปุ๊บลมมันดึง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 
อ๋อ แล้วมันก็สั่นๆ
ใช่พอเราปะเราเย็บไปเรื่อยๆก็แตกอีกเหมือนเดิม
เป็นรอยเก่าเนาะ
ใช่ครับสุดท้ายก็ต้องเคลมประกันไป แล้วก็รอเข้าอู่ทีเดียวเลย
อ๋อนี่ก็น้ำแอร์บ้านใช่ไหมพี่เนี่ย
ใช่ครับผมทำแอร์บ้าน
อ๋อสบายเลย นี่ครับใช้ไฟจากเครื่องปั่นไฟนะครับนี่ปั่นแอร์ เย็นเจี๊ยบเลยไหมพี่นี่
ใช่ครับผมลองได้เลย
อ๋อเดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวขอขึ้นไปชมด้านบนครับ อันนี้ก็บันได3ขั้นครับ ดูภายในรถพี่แกไปชมกัน
โอเค
โอ้ขออนุญาตครับ
ครับผม เอาเลยครับ
<laughs> นี่ภายใน รถพี่เอิร์ธ โอ้กว้างเนาะวอลโว่
ครับผมกว้างอยู่
นี่แอร์สบายเลยครับ ดู อ๋อ เปิดตรงนี้มีตัดไฟด้วยเหรอพี่เนี่ย
ใช่ครับผมมีคัทเอาท์พร้อม
อ๋อมีคัทเอาท์พร้อม นี่
เนี่ย มันไม่ติด
โอ้เกียร์เป็น คีย์บอร์ด
ใช่ครับผมทัดบอร์ดอาชีพ
อ๋อ มันดีกว่ากับเกียร์พวกอันนี้ยังไงนี่
ข้างดีกว่า
อ๋อข้างดีกว่า
ใช่ครับ
อืม
ถามว่า turn เหมือนกันได้ไหม turn เหมือนกันได้หมด
อืม โอ้คือไล่เอาแบบกดเอา
ใช่ครับผม
อ๋อ
ถ้าใครเคยขับข้างก็จะไม่ชิน
ครับ อันนี้มันไกลเกินเนาะ
ใช่แต่ถ้าคนชินแล้วมันก็ชิน
แล้วครับ
ไล่อย่างเดียวครับ
อ๋อ ไล่อย่างเดียวกด นี่ภายในกว้างมากครับ Volvo ตัวนี้ 440 ครับ ดู กว้างมากครับภายใน นี่ การมองการอะไร
ใช่ครับผม เลนส์ซูมกับเลนส์วาย
อืม อ๋อแอร์เสียแล้วพี่นี่ <laughs> โอ้เพิ่งเสียแล้วครับ
ใช่ ก็ออกมาอย่างนครพนมก็เสียเลย
อ๋อเสียเลย
ใช่
โอ้โห
ก็เลยโอ้โห
<laughs> มาเสียแต่แบบนี้ละ
ใช่อากาศร้อนๆเลยอะ
อืม ใช่อ๋อพี่นอนฝั่งลาวกี่คืนนี่
บริษัทผมให้กลับฝั่งไทยครับ
อ๋อ
บริษัทผมไม่มีนโยบายให้นอนฝั่งลาว
อ๋อคือนี่ข้ามมาเลยเอาตู้แล้วก็ข้ามมา
ก็คือ เอาตู้ไปยก
อ๋อ
พอยกตู้เสร็จก็ข้ามกลับฝั่งไทย พอตู้มาเพราะว่าเป็นตู้ใบเดิมไง
อ๋อตู้รอตู้ใบเดิมมา
ใช่ครับ
อ๋อ
บริษัทผมไม่มี ไม่มีวิ่งนครพนม
อ๋อไม่มีรถทางนี้
ใช่ครับผมเพราะ เขามีแต่อะไรนะ เขามีแต่ตู้รถไฟกับเชียงของ
อืม
เห็นว่าปีหน้าเจอกันแน่
อ๋อปีหน้าจะมาวิ่งตู้รถไฟ
ก็น่าจะไปเชียงของเอ้ยนครพนมครับ
อ๋อรถไฟนครพนม
ใช่ครับผมเห็นบริษัทเขาว่านะ
อ๋อ
แต่ก็ต้องนโยบายของเขาก็ต้องดูไปอีกทีหนึ่ง
เพราะว่า อืม นี่ครับนี่ก็พามาชมรถพี่เอิร์ธครับ Volvo 440 เกียร์ก็ประมาณนี้ครับ คอนโซลอะไรก็กว้างครับเป็น
กว้างใหญ่
รถยุโรป กว้างใหญ่ นี่ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่เอิร์ธครับที่มาให้รีวิวรถนี้
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวคลิปหน้าก็เจอกันใหม่ครับถ้ามีโอกาสได้มาวิ่งทางนี้ครับ
ได้ครับผม ได้เลยครับ
<laughs> ไปครับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ
คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่เอิร์ธด้วยครับที่มาให้ถ่ายให้รีวิวรถพี่แกนะครับรถคันนี้ก็เป็นรถพี่แกเองครับ ก็รู้จักพี่แกตั้งแต่ยังไม่ได้ซื้อรถนะครับพี่แกก็ไปซื้อรถที่เช็คแชมป์อยู่ที่ระยองครับ นี่พี่แกก็จัดสติกเกอร์ด้วยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนด้วยครับเดี๋ยวจบคลิปบนภูพานกันครับคลิปนี้
วัยรุ่นสายเชียงของครับพี่เอิร์ธสดชื่น <laughs>